สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับของวันที่ 20 พฤษภาคม 65 นะครับ ก็มาอยู่ที่ตัวรองนะครับ มาที่ 2 นะครับ วิ่ง 2 รูด 2 ก็จะมาอยู่ที่ 21 ตรงๆอยู่นะครับ สำหรับแนวทางของฮานอยนะครับ พิเศษกับฮานอยปกติของวันที่ 20 นะครับ ก็ฮานอยพิเศษก็จะมาอยู่ที่ วิ่ง 8 รูด 8 นะครับ ส่วนฮานอยปกติก็จะมาอยู่ที่ตัวรองนะครับ มาตัวรองก็คือวิ่งนะครับ วันนี้ก็สลับ ฮานอยกันอีกนะครับ 59 กับ 48 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 21 พฤษภาคม 65 นะครับแอดก็ให้ ฮานอยพิเศษนะครับ เด่นตัวเด่นก็คือนะครับ เด่น 3 รอง 9 นะครับ เด่น 3 รอง 9 ตัวเจาะนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 32 36 38 39 92 96 98 82 86 แล้วก็ 26 นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 8 9 3 8 9 2 8 9 6 2 9 3 2 9 6 ก็ 6 9 3 2 6 3 2 6 8 ก็ 8 2 3 นะครับ ส่วนฮานอย ปกตินะครับ ตัวเด่นนี้ก็จะให้เด่นอยู่ที่ เด่น 5 รอง 1 นะครับ เด่น 5 รอง 1 ตัวรองก็คือ 1 จับคู่นะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 50 51 52 56 59 10 12 62 16 19 02 06 09 92 แล้วก็ 96 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ 015 012 016 019 926 620 621 512 516 519 921 920 925 ก็ 625 นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ